สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้สองตัวบนแม่นๆประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่สถิติยังเดินดีต่อเนื่องติดกันสามงวดเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันสูตรนี้ดาวเรืองจะคำนวณกันทั้งหมดสามงวดเพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ บรรทัดแรกนำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสองคงที่เพื่อจะหาขาหาค่าหลักสิบบรรทัดที่สองนำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสองคงที่เพื่อจะหาค่าหลักหน่วย สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวก สาม สองครั้งเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเท่ากับยี่สิบสองเราใส่สองหลัง มาบรรทัดต่อมาหนึ่งบวกกันสามครั้งเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด หลักสิบได้สองหลักหน่วยได้แปดดาวเรืองคำนวณได้สองแปดตรวจผลรางวัล สองตัวบนเลขท้ายสองตัวบนออกสองแปด เข้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม งวดต่อมากันเลยแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวก หกสองครั้งเท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดเท่ากับสามหก สามหกบวกหนึ่งเท่ากับสามเจ็ด สามเจ็ดบวกสองคงที่เท่ากับสามสิบเก้าเราใส่เก้าหลัง บรรทัดต่อมาสามบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสิบแปดเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสอง เป็นสามสิบห้าเราใส่ห้าหลัง บรรทัดแรกหลักสิบได้เก้าหลักหน่วยได้ห้าเป็นเก้าห้าตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ สามเก้าห้า สามตัวบนสองตัวบนเก้าห้าเข้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มาดูงวดถัดมาค่ะสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสามสองครั้งก็เป็นหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็น ยี่สิบเราใส่ศูนย์หลัง บรรทัดต่อมาสี่บวกกันสามครั้งเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าสองครั้งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดเราใส่เจ็ดหลัง หลักสิบได้ศูนย์หลักหน่วยได้เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวออกสามศูนย์เจ็ด สองตัวออกศูนย์เจ็ดเข้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มาดูงวดถัดมากันเลย เก้าบวกกันสองครั้งเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสามสองครั้งเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกสอง เท่ากับสี่สิบสองเราใส่สองหลัง บรรทัดต่อมาสองบวกกันสามครั้งเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดสองครั้ง เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสอง เป็นยี่สิบห้าเราใส่ห้าหลัง เลขท้ายสองตัวบนที่ดาวเรืองคำนวณได้นะคะ ข้างบน หลักสิบได้สองหลักหน่วยได้ห้า ต้องรอลุ้นผลกันนะคะ ว่าสูตรนี้ดาวเรืองจะเข้าหรือจะหลุด ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรคำนวณหวย เผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยค่ะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังเพื่อจะนำ ไปแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองก็ขอฝากสองห้าบน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ